หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
นะ ไปไหนกันหมดเลย น้องบิงน้องบาย แม่กิฟ อ่ะสวัสดีครับทุกคนตอนนี้พ่อแบงค์มาเที่ยวที่ Balcony Courtyard ศรีราชาพ่อแบงค์ตื่นมาครับน้องบิงน้องไบร์ทแล้วก็แม่กิฟหายไปพ่อจะต้องไปตามหาแล้วครับแถวนี้จะต้องมีคำใบ้แน่ๆ นู่นไงทุกคนเราเจอคำใบ้แล้ว นี่ครับนี่ Laser Wars ทุกคนต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆหูเป็นสงครามเลเซอร์นะครับทุกคนแล้วก็มีสวนน้ำด้วยครับ เป็น Mini Harbor Island อ๋อ นี่ไงเปิดแล้ววันนี้เอาใจคุณหนูพบกันที่ Balcony Courtyard อ๋อ เรารีบไปตามหากันดีกว่าครับ เจอแล้วครับทุกคน Laser Wars สงครามเลเซอร์อ้าวนั่นไงน้องไบร์ท น้องไบร์ทหนูจะไปไหนครับเนี่ย
ไป ยิง
หนูจะไปยิง
ซอมบี้
ฮะ ข้างในมีซอมบี้เหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่
ไปเข้าไปดูเลยดีกว่า หนูเราเจอแล้วครับตอนนี้เราเจอน้องไบร์ทแล้วน้องไบร์ทกำลังจะไปยิงซอมบี้ข้างในนี้นะครับเป็น Laser Wars โห เป็นสีม่วงแบบนี้เลยอ่ะมันจะมีซอมบี้จริงๆเหรอไบร์ท
จริง
โหมันมืดนะ
เมื่อกี้ไบร์ทเห็นอยู่นะ
จริงปะเนี่ย ไบร์ทมันจะมีจริงเหรอ ฮะเจอแล้วทุกคนครับตอนนี้เราเจอซอมบี้แล้วเราเจอซอมบี้แวบๆตอนนี้เราหาไม่เจอเลยอะซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไบร์ทไบร์ทมานี่ไบร์ทเฮ้ยเมื่อกี้เราเจอ ไบร์ทเมื่อกี้เราเจอซอมบี้เดินผ่านไปผ่านมาเฮ้ยไบร์ทอยู่ข้างหลังนั้นเหรอ แล้วมีซอมบี้จริงๆด้วยนั่นไงไบร์ทยิงไบร์ทยิงเฮ้ยเอาจริงๆตัวจริงครับทุกคนเราเจอซอมบี้จริงๆตามตามตามเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง เฮ้ยเดินไปแล้วไบร์ทไบร์ทเมื่อกี้ไบร์ทตกใจซอมบี้ล้มเลยอะไบร์ทซอมบี้อยู่ไหนแล้ว
อยู่ตรงนู้น
ฮะฮะเฮ้ยนั่นไงทุกคนซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อยู่นู่น
หายไปตรงนู้นน่ะ
ฮะอยู่ตรงนู้นเหรอ ไหนไหน โดนแล้วไปเอางี้ดีกว่าไบร์ทไบร์ทมาหาพ่อตอนนี้น้องไบร์ทต้องยิงให้ได้ถ้าซอมบี้มาไบร์ทเอาปืนนี้ยิงปืนนี้สามารถกำจัดซอมบี้ได้พร้อมไหมไบร์ทไปเดินไปหาเลยครับ
ค่ะ อยู่นี่ใช่ไหม
ไปทางไหนไปทางไหน ไหนไหนไปทางไหน โอ้ยโดนโดนโดนยิงยิงเฮ้ยเฮ้ยเขายอมแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ หน้าตาคุ้นๆมากอ่ะทำไมซอมบี้ใส่แว่นอ่ะ เฮ้ย
หรือแม่กิ๊บเหรอ
เออมันเป็นกิฟเลยอ่ะ
ถ้าแม่กิ๊บใส่แว่นน่ะ
เฮ้ย อ่ะไปไปถือแว่นสิ ขอ ฮึบฮึบฮึบ อ้าวไม่กิฟ ไม่กิฟมันเป็นซอมบี้อยู่ที่นี่เดี๋ยวก่อนนะน้องไบร์ทแม่กิฟ ทั้งสองคนมาเล่นกันอยู่นี่แล้วน้องบิงล่ะ
อ้าว
พ่อแบงค์นอนตื่นมาก็ไม่เจอเลย น้องบิงมาด้วยหรือเปล่า
ก็ ก็นอนอยู่กับพ่อไง
น้องบิงอยู่กับพ่อเหรอ
ใช่ใช่
ไม่มี น้องไบร์ทน้องน้องบิงไม่ได้อยู่กับพ่อนะอ๋อ พ่อนึกออกแล้วเพราะที่เนี่ยเขามีสองโซนใหม่เป็นโซน Laser Wars กับโซน Mini Harbor Island เป็นสวนน้ำ
หรอ
น้องบิงต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆเราไปตามหาน้องบิงกันต่อดีกว่าไปกันเลยครับ
น่าจะเป็นไปได้นะ
ปิงถึงแล้วครับทุกคน Mini Harbor Island ไม่กิฟ ตรงนั้นเป็นสวนน้ำและข้างบนนี้ เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยเราไปดูข้างบนกันก่อนไหมหรือว่าจะลงข้างล่างกันเลย ไปข้างล่างเลยครับไป ดูซิมีน้องบิงหรือเปล่าเราจะลงไปดูที่สวนน้ำนะครับ อุ้ยตรงนั้นมีเด็กเล่นอยู่คนนึงอะเฮ้ยแม่กิฟตรงนั้นพ่อแบงค์เห็นแล้วมีคนนึงเฮ้ยตรงนี้มันก็สไลเดอร์นะแม่กิฟจะกล้าเล่นเหรอ แม่กิฟโอ้ไบไบไปเลยเหรอไปแล้วไบไปดูบิงซิมีไหมไปแล้วโอ้แม่กิฟ แม่กิฟตามไป
แค่ลงบันได
แม่จะลงตรงนี้ ใช่แม่กิฟจะลงแล้วครับ แม่กิฟจะไปแล้วครับไปแล้วแม่กิฟโอ้โอ้โต เดี๋ยวพ่อลงไปดูด้วยพ่อลงด้วยพ่อลงด้วยโอ้ อยู่ไหนอะ น้องบิงอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนตรงนั้นมีน้ำเท อุ้ยแล้วตรงนี้ก็มีอะไรหมุนๆเนี่ย โห ส่วนน้ำที่นี่น่าเล่นมากอะแม่เราต้องผ่านอุโมงค์นี้ไปนะครับพ่อแบงค์คิดว่าน้องบิงจะอยู่ด้านนู้นโอเคไหม ไปไหมหนึ่งสองสามไปแม่แม่ไปทางนี้ไปทางนี้แม่กิฟต้องทะลุไปหนึ่งสองสามไป แม่กิฟไปผิดทางแล้วเราจะเจอบิงไหมล่ะเดี๋ยวก่อนงั้นแม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะไปรอรอรับแม่กิฟอยู่ข้างหน้าโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยแม่กิฟโดนน้ำเท โอเคแม่น้องไบร์ทน้องไบร์ทกับแม่กิฟมา หนึ่งสองสาม มาเร็ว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 อีกนิดเดียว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 โอ้โห ดูหน้าแม่ แม่กิฟโอ้ไม่เป็นไรนะแม่แม่กิฟ
ไม่เห็นเจอบิงเลยพ่อหลอกอ่ะ
น้องบิงไปหายไปไหนเนี่ยน้องไบร์ท ตรงนี้มีน้ำ พูด้วยน้องน้องบิงก็ยังไม่เจอนะเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นอะตรงนั้นมีเด็กอีกคนนึงอะตรงที่มีปืนอะ ใช่ไหม ตรงนั้นเหมือนมีเด็กนะเฮ้ยนั่นไงบิง น้องบิง บิงมานี่ก่อนบิงบิงโดนยิงแล้วไม่กิฟยิงอยู่บิง บิง น้องบิงครับหนูมาเล่นสวนน้ำเหรอที่นี่มีสวนน้ำแล้วเหรอหนูรู้เหรอว่าที่นี่มีสวนน้ำเปิดใหม่ โหน้องบิงมาเล่นสวนน้ำที่นี่สนุกมากๆเลยแม่
น่าเล่นมากๆเลยอ่ะ
ใช่มีเครื่องเล่นหลายอย่างเลยนะดูบิงสิบิงก็จะทะลุตรงนั้นได้อะเห็นไหม เด็กๆก็มาเล่นได้นะแม่โซนเนี้ยเพราะว่าที่นี่มีมีมีพี่เขาคอยดูแลความปลอดภัยตลอดเลยวันนี้แม่กิฟเล่นสวนน้ำครั้งแรกเลยนะเด็กๆก็อยากให้แม่กิฟเล่นมากเลยใช่ไหมหนูอยากให้แม่กิฟเล่นน้ำกับหนูไหม งั้นเราพาแม่กิฟไปเล่นน้ำกันดีกว่าไปไปกันเลยครับ ไป แม่กิฟสู้เปล่า มันจะเทน้ำแล้วนะเอาแล้วน้องบิงน้องไบร์ทรอน้ำเลยครับมันกำลังจะเทลงมาแล้วดูสิมันอยู่ตรงพระอาทิตย์เลยอ่ะจะลงมาแล้ว โห โดนโดนบิงเยอะเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราเล่นสไลเดอร์สีเหลืองกันก่อน โอเคนั่งรอเลยนั่งรอเลยแม่กิฟนั่งตรงกลางเลยหนึ่ง โอ้เพิ่งหนึ่งเอง ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บไปเล่นมั่งสิเนี่ยอันเนี้ยอันเล็กอ่ะ อันเล็กมันเทน้ำสนุกมันจะเทแล้วแม่อันเหลืองมันจะเทแล้วอุ้ยอุ้ยเทน้ำเทน้ำเทน้ำโอ้ ไม่เก็บยืนน่ะมันเทสองอันเลยแม่ เฮ้ยไม่เฮ้ยน้องบิ๊กจะไปไหนครับบิง บิ๊กไปเล่นอันไหนครับ ไปน้องบิงเรียกแม่กิฟไปเลย ตอนนี้น้องบิงจะพาแม่กิฟไปไหนไม่รู้ อ๋อเราจะไปเล่นข้างบนกันเหรอข้างบนนั้นน่ะน้ำจะอุ่นเลยนะเดี๋ยวโอ้กระโดดเลยเหรอโอ้โหแม่แม่กระโดดเลยไหม โอ้ยแม่กิฟลงน้ำครั้งแรกเอ้าแม่โอ้อุ่นสบาย โอเคสนุกไหมครับหนูชอบไหมครับถ้าชอบไปเลยครับ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย